สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลมาฝากไปแพ้จีน บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ได้ออกมาเปิดเผยว่าเกมนี้เป็นเกมสปิริตทีมที่ดี เซตที่ 2 ที่เรานำอยู่ห่าง แต่ว่าสุดท้ายเราก็เสียไป หนูไม่ได้มองว่าทีมเราผิดพลาด แต่โต้กลับมาได้ เกมกับเวียดนาม เราก็จะสู้ให้เต็มที่ และจะไม่ประมาทเด็ดขาด เราจะเล่นให้เกินร้อยไปเลยค่ะ ตบบอลแต่ละครั้ง หนูยังมั่นใจในตัวเองและเพื่อนร่วมทีมว่าเราจะทำได้แน่นอน ตั้งใจเอาไว้ว่าจะได้สักหนึ่งเหรียญค่ะ และสุดท้ายสาวนักตบของไทยก็ทำได้ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอชื่นชมนักกีฬาและทีมสตาฟทุกคนที่มอบความสุขให้พวกเราชาวไทยหลายแมตช์ แม้บางแมตช์พวกไทยและโคลัมเบีย และสุดท้ายได้เหรียญทองแดงไปครองในศึกเอเชียนเกม 2023 ซึ่งตบยางสาวไทย ตบเวียดนาม 3-0 คว้าเหรียญทองแดง ลูกยางเอเชียนเกมหางโจว เอาชนะเวียดนามเป็นครั้งที่ 5 VC Challenge Cup 3 เซตรวด ด้วยสกอร์ 25-19 25-23 25-20 ในการแข่งขันรอบชิงที่ 3 วอลเลย์บอลเอเชียนเกม ครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ทำให้สาวไทยคว้าเหรียญทองแดง ซึ่งนับเป็นเหรียญทองแดงเหรียญที่ 2 4 เวียดนามได้ 42 บล็อก ไทยได้ 8 เวียดนามได้ 6 เสิร์ฟเอซ ทำให้เวียดนามคว้ารองแชมป์ซีเกมมา 11 ครั้ง ปี 2017 ซีเกมกัวลาลัมเปอร์ อินโดนีเซีย เบียดเวียดนาม รับเหรียญทองแดงแทนทีมสุดท้ายของสาย E เมื่อวันที่ 4 กันยายน ซึ่งสาวไทยเอาชนะไปได้ 3-1 เซต และก้าวไปสู่แชมป์เอเชียสมัยที่ 3 แบบไร้พ่าย และ 5 เอเชียนเกม รอบชิงเหรียญทองแดง ซึ่งไทยสามารถเอาชนะเวียดนามได้ด้วยคะแนน 3-0 เซต ซึ่งสำหรับสาวไทยเคยพ่ายเวียดนามครั้งหนึ่งในปีนี้ในรายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ซึ่งเวียดนามไม่ใช่ผู้เล่นทีมชาติลงแข่งขันในนามทีมสโมสรสปอร์ตเซ็นเตอร์ 1 ในขณะที่สาวไทยมีไดมอนด์ฟู้ดเป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปทำการแข่งขัน และมีวิภาวี ศรีทอง กับศศิภาพร จันทวิสูตร เป็นสองนักตบในทีมที่ยังเล่นด้วยกันในทีมชุดเอเชียนเกมที่หางโจวด้วย สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เรามาอัปเดตข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ